ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในผมในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกันครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ ทีมชาติอินเดียมองผ่านทีมชาติไทยเปิดตัวอุ่นเครื่องอาเซียน โดยกันที่ทางสื่อมาเลเซียรายงานมาว่าทีมชาติอินเดียยื่นหนังสือถึงสมาคมฟุตบอลมาเลเซียขออุ่นเครื่องกับทางทีมชาติมาเลเซียเพื่อเตรียมความพร้อมจะลุยเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม โดยพวกเขามองว่ามาเลเซียนั้นถึงแม้จะมีอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งอยู่ต่ำกว่าไทยก็ตาม แต่พวกเขาทำให้ได้เห็นถึงศักยภาพของเขาที่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ในเกมคัดบอลโลกที่ ยู เอ อี แต่อย่างไรก็ตามทางสมาคมฟุตบอลมาเลเซียนั้นได้ออกมาปฏิเสธรับคำเทียบเชิญดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่อินเดียยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องจึงกังวลเรื่องนี้และก็ได้ปฏิเสธไปและก็เป็นที่รับรู้ทั้งสองฝ่ายเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ทางทีมชาติอินเดียสนใจจะพบกับทางทีมชาติจากอาเซียนหลังจากก่อนหน้านี้พวกเขาพบกับทางทีมชาติไทยถึงสองครั้งและก็สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ทั้งสองครั้งกันเลยทีเดียว เป็นว่างานนี้นะผมทางทีมชาติอินเดียนะฮะเริ่มจะมองข้ามทีมชาติไทยไปเป็นที่เรียบร้อยและก็อีกหลายทีมชาติที่จะอุ่นเครื่องกับไทยก็อาจจะเป็นเช่นนี้เหมือนกันครับก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร ก็ฝากติดแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ เจลีกเตรียมระดมฉีดวัคซีนทั้ง ห้าสิบเจ็ด สโมสร โดยกันที่ทางมิซุรุ มุระอิประธานเจลีกได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าการเตรียมระบบฉีดวัคซีนให้กับทั้ง สาม ลีกไม่ว่าจะเป็นเจลีกหนึ่ง เจลีกสอง และก็เจลีกสาม ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด สโมสร โดยล่าสุดการเตรียมการใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยบิ๊กบอสฝ่ายบริหารเจลีกเผยทางเจลีกนั้นอยู่ในช่วงการปรับระบบการฉีดวัคซีนแม้ว่าตอนนี้จะล่าช้าไปบ้างแต่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรายังคงต้องการฉีดวัคซีนให้กับนักฟุตบอลทุกคนแต่มีบางคนนั้นหลีกเลี่ยงการฉีดเนื่องจากได้รับข่าวลือเกี่ยวกับวัคซีนที่ผิดๆอย่างไรก็ตามเราจะเดินหน้าให้ความรู้ความเข้าใจในการฉีดวัคซีนตามหลักฐานของการแพทย์รวมไปถึงการเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้ารับวัคซีนทั้งก่อนและก็หลังฉีดโดยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เป็นว่างานนี้เป็นสิ่งที่ดีนะผมและสมควรรีบเร่งจะทำเลยเพราะทางฟุตบอลนั้นจะได้กลับมาดำเนินการต่อตามปกติกันอีกครั้งต้องมาดูกันต่อไปว่าทางสมาคมไทยนั้นจะเลียนแบบทางญี่ปุ่นบ้างไหมต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชื่อสองแต่มือหนึ่งอภิรักษ์วรวงศ์จอมเซฟถ้วยเอเชียแห่งทัพกวางซงมหาภัย โดยงานนี้ได้รับคำชมอย่างล้นหลามกันเลยนะฮะสำหรับทางเจ้าสองอภิรักษ์วรวงศ์ผู้รักษาประตูของทางสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดตลอด สี่ เกมที่ผ่านมาในศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งสาย เอช ที่ช่วยเซฟเป็นพลวันจะทำให้ทัพกวางซงมหาภัยเก็บได้ ห้า แต้มจากทั้งหมด สี่ เกมในแรกอย่างน่าภาคภูมิใจ โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่โชว์ซูเปอร์เซฟสวยๆ สอง ลูกติดต่อกันในช่วงท้ายเกมที่เสมอกับทางกัมบะโอซาก้าทีมแกร่งจากลีกเจลีกหนึ่งลีกญี่ปุ่นด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งทั้งการกระโดดปัดลูกโด่งและการพุ่งตัวเซฟลูกเรียดที่ทำให้อย่างยอดเยี่ยมในสองจังหวะซ้อนจนสามารถเซฟแต้มสำคัญให้กับทีมได้สำเร็จนั่นเอง และผลเสมอในเกมล่าสุดก็ทำให้เชียงรายนั้นกลายเป็นทีมที่สองในประวัติศาสตร์ของเมืองไทยที่ไม่แพ้ทีมจากประเทศญี่ปุ่นทั้งสองเกมในศึก เอ เอฟ ซี Champions League รอบแบ่งกลุ่มต่อจากทางบุรีรัมย์ที่เคยทำได้สองครั้งในปี สองพันสิบสาม และปี สองพันสิบแปด ซึ่งผลงานส่วนตัวของอภิรักษ์วรวงศ์ตลอด สี่ เกมที่ผ่านมานั้นเขาลงสนามเป็นตัวจริงทุกนัดเก็บคลีนชีทได้หนึ่งนัดและก็เสียไปเพียงแค่สามประตูเท่านั้นโดยไม่มีนัดไหนที่เสียมากกว่าหนึ่งประตูทั้งที่สามจากทั้งหมด สี่ เกม อภิรักษ์คนนี้ต้องรับมือกับแนวรุกดีกรีระดับแชมป์เคลีกเกาหลีใต้อย่างทางชุนบุกฮุนไดมอเตอร์และกับรองแชมป์เจลีกญี่ปุ่นอย่างทางกัมบะโอซาก้าแต่เขาก็สามารถเก็บจำนวนเซฟไปได้แล้วถึง สิบสี่ ครั้งตลอดทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมา โดยทั้งที่จริงแล้วเนี่ยก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์หลายคนคิดว่าเจ้าสองอภิรักษ์วรวงศ์คนนี้ต้องเป็นตัวสำรองของเจ้าโอสรานนท์อนุอินทร์นายทวารดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่เพิ่งเข้าแคมป์ช้างศึกทีมชาติไทยชุดลุยฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกมาหมาดๆที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำไปแต่พอเริ่มทัวร์นาเมนต์กลับกลายเป็นว่าเจ้าสองคนนี้นายทวารที่มีส่วนสูงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรได้ลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องและก็ทำได้อย่างดีถูกที่ถูกเวลาทีมงานสตาฟโค้ชก็ได้คาดหวังเอาไว้ว่าเขาจะเป็นสิ่งที่พวกเรานั้นไม่คาดคิดเอาไว้ ซึ่งเป็นการตอกย้ำสิ่งที่อภิรักษ์วรวงศ์เคยสร้างเอาไว้เมื่อซีซั่นที่แล้วที่สามารถเป็นหนึ่งในห้านายทวารผู้เข้าชิงรางวัลสุดยอดผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบ จากการประกาศของสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ร่วมกับทางแบรดโจน อันนาเซอร์ อามัดเล็กจากเปอร์เซโปลิส โจโซฮุกจากทางอุซานฮุนไดและก็ไดยะมาอิกะจากทางวิเซลโกเบโดยปีที่แล้วเจ้าสองเนี่ยมีผลงานการลงสนาม ห้า นัด เสียไป หก ประตู โดยเซฟไปทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ซึ่งมีการเซฟจุดโทษในเกมกับทาง เอฟ ซี โซล และก็มีค่าเฉลี่ยการเซฟทั้งหมดจำนวน สี่จุดสอง ครั้งต่อหนึ่งเกม ไม่น่าเชื่อจริงนะครับว่านายทวารที่อยู่กับทางเชียงรายมาอย่างยาวนานกว่า เจ็ด ปี ซึ่งถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางทีมลีกต่ำกว่าถึง สาม ครั้ง และมีจำนวนการลงสนามเพียงแค่ เก้า เกมในลีก เมื่อซีซั่นที่แล้วจะยังคงยึดตัวหลักในเกมระดับเอเชียไว้อย่างเหนียวแน่น และก็ทำได้ดีอย่างต่อเนื่องอีกต่างหาก ทำให้นายทวารทีกรีทีมชาติไทยรายนี้ต้องตกเป็นตัวสำรองของเขาด้วยซ้ำไป โดยกันนี้ประเดี๋ยวอย่างเต็มปากเลยว่าเจ้าสองอภิรักษ์วรวงศ์ผู้รักษาประตูชาวขอนแก่นวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ คือนายทวารที่เกิดมาเพื่อเซฟในเกมระดับ เอ ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มให้กับแฟนบอลทั่วเอเชียได้ต้องร้องว้าวแบบตัวจริงเสียงจริงกันเลยทีเดียว เป็นว่างานนี้นะผมพ่อหนุ่มคนนี้ที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรเท่านั้นนายทวารที่ไม่น่าจะเป็นนายทวารแต่รับดีเกินคาดด้วยซ้ำไป ก็ถือว่าไปให้กำลังใจเขากันด้วยครับ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขวิทมาซูฮกชาตรีฟอร์มเจ๋งจริงนะ โดยควันหลงหลังเกมฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มวันที่ ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา เดอะแรบบิท บีจี ปทุมเอาชนะเวียดเทล เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เก็บ สาม แต้มสำคัญ ทำให้มีโอกาสเข้ารอบต่อไปค่อนข้างจะสูง หากนัดหน้าเอาชนะคาย่า เอฟ ซี ได้ ซึ่งล่าสุดเป็นทางออเรลิโอวิทมา เฮดโค้ช บีจี ปทุม ออกมายกย่องชาตรีชิมทะเล นักเตะจอมเก๋าวัย สิบแปด ปี ของทีมที่ถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริง และก็ทำผลงานได้อย่างดีนะฮะ โดยบอกว่าหากพูดถึงชาตรีนั้น ผมต้องยอมรับว่าเขานั้นสุดยอดมากเลยนะ เมื่อ สี่ ปีที่แล้วเขาวิ่งไปมาราวกับคนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อย่างไรก็ตาม สี่ ปีที่ผ่านมายังคงเป็นเช่นนั้นอยู่เหมือนเดิม เขาฟิตที่สุดเลย แถมมีความเป็นมืออาชีพสูงอีกต่างหาก คืนนี้เขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากในมุมมองของผม สำหรับสโมสร บีจี ปทุมจะลงฟาดแข่งกันในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม ในคืนวันพฤหัสบดีที่ แปด พฤศจิกายนนี้ จะพบกับทางคาย่า เอฟ ซี นะฮะ จะเตะกันเวลา เจ็ดนาฬิกาที่สนามปทุมธานีสเตเดียม ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ไปเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อนาคตน้องเคสจะว่ายังไงคุณพ่อได้เผย ชัดเลยว่าสองทีมสนใจพร้อมเจรจาในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ โดยกันนี้น้องเคสเด็กหญิงกุลิศลาลิมปาวนิชพร้อมคุณพ่อรังสรรค์เดินทางกลับถึงไทยแล้ว พร้อมกักตัวอยู่บ้านนาน สิบสี่ วัน หลังได้รับคำเชิญของ International Prospect Academy ยู เอส เอ Academy จากประเทศอเมริกา ได้ร่วมทีมทำศึกรายการฟุตบอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ที่ประเทศสเปน โดยน้องเคสคนนี้โชว์ผลงานช่วยทีมได้แชมป์ พร้อมกับคว้ารางวัลนักเตะทรงคุณค่าและก็ดาวซัลโวถึง สิบ ประตู จากการเปิดเผยของรังสรรค์ลิมปาวนิชคุณพ่อของน้องเคสได้มีการพูดคุยอนาคตของน้องเคสกับ Academy อเมริกาและก็บียาเรอัน โดยทางทีมให้ความสนใจพร้อมจะติดต่อเรื่องรายละเอียดกันต่อไปในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ โดยช่วงนี้ทางทีมต้องเดินสายตระเวนการแข่งขันในยุโรปอีกหลายประเทศ นอกจากนี้รังสรรค์เล้มปาวนิชยังได้มีการทาบทามอู่ทอง เอฟ ซี Academy สุพรรณบุรี เอฟ ซี ที่ตนทำอยู่นั้น เพื่อจะต้องปั้นนักเตะเพื่อส่งต่อโดยทาง Academy อเมริกายินดีจะให้ความสนใจเช่นเดียวกัน เป็นว่างานนี้น้องเมสซี่เคสคนนี้นะฮะถือว่ามีดีกรีที่ไม่ธรรมดา เพราะยิงกระจุยกระจายเลยนะผมงานนี้โอ้โหถือว่างานนี้ต้องยกนิ้วโป้งให้กับน้องเมสซี่เคสคนนี้เลย และนี่ก็เป็นข่าววินัยเที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ